ออย ออยว่าร้านอาหารร้านเนี้ยอร่อยไหม
อร่อยมากๆเลยค่ะ
ออย ผมได้ยินเพื่อนคุณบอกว่า คุณอยากคืนดีกับผมงั้นเหรอ
ชาติเป็นแฟนเก่าของฉัน เราคบกันมา7 ปี ความรักของฉันกับชาติ ฉันทุ่มเทและเอาใจใส่เป็นอย่างดีมาตลอด แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นอย่างที่คิด ฮัลโหลค่ะ
นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยทำไมยังไม่กลับมาอีก ผมหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับนะคะ
ถ้าอีก10 นาทียังกลับมาไม่ถึงแล้วก็ไม่ต้องกลับมาแล้วนะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะชาติ ฉันมีของขวัญให้คุณด้วยค่ะ นี่ค่ะ ของขวัญสำหรับคุณ
วันเกิดของผมทั้งทีอ่ะ คุณซื้อของขวัญแบบนี้ให้ผมเนี่ยนะ ดูของขวัญจากเพื่อนผมนี่ มีค่าและมีราคากว่าของคุณตั้งเยอะ
ขอโทษนะคะ พอดีว่าเดือนนี้ฉันโอนเงินให้แม่ ฉันก็เลยมีเงินไม่มากพอที่จะซื้อของแพงๆให้คุณค่ะ
โอนเงินให้แม่คุณงั้นเหรอ เออ ดี แม่คุณน่ะ มันมีค่ามากกว่าผมอยู่แล้วนี่ วันเกิดของคุณ ก็อย่าหวังว่าจะได้ของขวัญจากผมแล้วกัน
เดี๋ยวก่อนสิคะชาติ ฉันโอนเงินให้แม่คุณต่างหาก
ไม่ลืมหรอกครับ ยังไงคืนนี้เจอกันนะครับ ได้เลยครับ
คุณคุยกับใครอ่ะ ทำไมต้องแอบคุยกันในห้องน้ำด้วย
ยุ่งไม่เข้าเรื่อง ถ้าว่างมาก ก็ไปเก็บกวาดบ้านมันไป บ้านรกเลอะเทอะก็ไม่รู้จักทำ
ฮัลโหลค่ะ
นี่ออย ทะเลาะกันแค่นี้ทำไมต้องหนีออกจากบ้านด้วย ปัญญาอ่อนว่ะ ผมจะให้เวลาคุณ10 นาที ถ้ายังกลับมาไม่ถึงบ้าน ต่อไปไม่ต้องกลับมาอีกนะ
ค่ะ เดี๋ยวฉันจะรีบกลับเดี๋ยวนี้แหละ ชาติคะ นี่เราคบกันมา7 ปีแล้วนะ คุณอย่าทิ้งฉันสิ ฉันไม่ดีตรงไหน คุณบอกฉันนะ ฉันจะได้ปรับปรุง คุณอย่าเลิกฉันเลยนะ ฉันขอร้อง
ปล่อยผม
หืม คุณทำงานกลับมาเหนื่อยๆและยังมาทำกับข้าวให้ฉันกินอีก ให้ฉันช่วยนะคะ
ไม่ต้องหรอก ผมว่าคุณไปนั่งสวยๆเรากินกับข้าวฝีมือของผม กับข้าวเหลืออีกอย่างเดียวเอง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว
ค่ะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับชาติ ฉันก็ไม่กล้าเปิดใจคบกับใครอีกเลย จนฉันได้มารู้จักกับไนท์
อะไรครับแม่
ไหน เชื่อแม่นะลูก เลิกกับออยได้แล้ว ป้าพรแม่เขาอยากให้ลูกแต่งงานกับลูกสาวเขา ผู้หญิงอย่างออยไม่เหมาะกับลูกเลย แม่ไม่ชอบด้วย
แม่ครับ ผมจะบอกแม่เป็นครั้งสุดท้ายนะ ถึงแม้ว่าแม่จะชอบออยหรือไม่ชอบ แต่ลูกสะใภ้ของแม่ ยังไงก็ต้องเป็นออยคนเดียว แค่นี้ก่อนนะครับแม่ ออย ผมว่าแล้วว่าคุณต้องมาอยู่ที่นี่ วันหลังอ่ะ คุณอย่าหนีออกจากบ้านแบบนี้อีกนะ นั่นมันเป็นความเห็นของแม่ผม ไม่ใช่ของผมสักหน่อย คุณอย่าคิดมากนะ ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่ง แม่ก็จะเข้าใจเราเอง ไป เรากลับบ้านกันเถอะ กลับมาแล้วครับที่รัก Happy วันวาเลนไทน์นะครับที่รัก
ขอบคุณนะคะ โห สวยมากเลยค่ะ ฉันก็มีของขวัญจะให้คุณด้วยนะคะ นี่ค่ะ
อะไรเหรอครับ
ทำไมคุณทำหน้าแบบนั้นล่ะ คุณไม่ชอบเหรอคะ นี่ฉันเลือกตั้งนานเลยนะ
ไม่ใช่ครับ ของขวัญชิ้นเนี้ย เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตของผม ผมชอบมากเลยครับ
จริงเหรอคะ
จริงสิ ขอบคุณมากนะออย
ค่ะ ดีใจนะที่คุณชอบอ่ะ
ผมยินดีเสมอนะ นี่มันหมายความว่าไงอะ
ไปค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไปให้คุณค่า กับคนที่ไม่เคยเห็นคุณค่าในตัวเรา ถ้าเรามีคนที่รัก จริงใจกับเรา และอยู่เคียงข้างเรา นี่ก็โชคดีที่สุดแล้ว